ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จักวิชาอาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างหมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเครื่องสัก Cheyenne รุ่น Solnova Unlimited 4.0 จากประเทศเยอรมนีนะครับ เราจะไปดูกันเลยว่าในกล่องนี้มีอะไรมั่ง
คือผมต้องการสักมังกือ
มีแต่มังกร
ครับมังกรเจ็ดหัวมีตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนวกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บ และข้าวแก้วรวย ทางอาจารย์สักลายหรือเปล่าครับ
จะให้เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ครับครับอาจารย์
ได้สิ
เครื่องที่เรารอคอยมานานนะครับ โอ้แน่น แล้วก็มีแบตเตอรี่ก็มีอยู่2ก้อน แล้วก็มีแท่นชาร์จ ก็มีสายชาร์จ อันนี้ถ้าเปิดปิด อีกระบบหนึ่งก็ กดค้างไว้ ให้ขึ้นไฟกระพริบ ครับการเร่งเครื่องหรือเบาเครื่องนะครับก็ไม่ยากเราเหมือนเรากดปุ่มเนี้ยค้างเอาไว้ อันนี้ขึ้น เพื่อให้มันแรง คู่มือเขาจะบอกว่าหมุนยังไงก็ดูตามคู่มือเอา ว่าเร่งขึ้นเร่งลง ว่าจะเอาแรงเบายังไงเดี๋ยวลองใส่เข็มดู นี่ยาวนะ 4.0 ยาวมาก เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นระบบ ซอฟต์ลงเห็นไหมครับพอระบบซอฟต์ลงพอมันไฟมันขึ้นเป็นสีขาวๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำให้ มันตีเหมือนเราทำเงาครับแล้วค่อยเร่ง เป็นตีเหมือนตีแข็ง ได้ยินเสียงไหมฮะ มันมีการที่แบบวุบวุบวุบ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟอันเนี้ยค้างอ่ะ ค้างเลยอย่างเงี้ย ถ้าค้างเงี้ยมันจะตีแบบแข็ง ก็มีอยู่แค่นี้ครับของเขาแล้วก็จะมีหัวต่อที่บางทีอาจจะจับอย่างนี้แล้วรู้สึกว่า มันจะไม่เข้ามือเขาก็จะมีของ accessory ของเขาซื้อมาด้วยลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันก็เป็นหัวอย่างเงี้ยครับให้มาเป็นเซต อันนี้เหมือนกับว่าเราใช้แล้วทิ้ง ใช้แล้วทิ้งเลยเราเอาไปงาน convention ไหนหรือว่าเป็นที่อย่างนี้มันเข้าตู้อบ autoclave ได้ส่วนอย่างนี้มันก็ใช้อันเดียวทิ้ง เหมือนกับว่าเราสักใครปุ๊บแล้วเราไม่ได้ล้างก็ใช้อย่างนี้ไปเลย เป็นยาง นี่ ลองมาใส่ของมันดู มันจะได้เข้าล็อก แน่น เนี่ยฮะ จับอีกรูปแบบหนึ่งมันจะล็อกมือมากมากกว่าฮะมันเข้าร่องมือมากกว่า แล้วแต่ชอบครับแต่เขามีขายเข้าเครื่องอบได้ดีแล้วก็อันนี้ก็เป็นยางใช้แล้วทิ้ง ของเขาก็จะมีประมาณเท่านี้ครับที่ให้มากระเป๋าสวย ใส่ของได้อันนี้ไม่ได้แถมนะฮะอันนี้ต้องซื้อเอาตัวนี้ต้องซื้อต่างหากเป็นอ c เซสซอรี่เขา ส่วนกล่องดีครับ หนา สวยงาม ตามสไตล์ของเขา แบตเตอรี่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราไปซื้อตามร้านทั่วไปได้ผมคิดว่าน่าของถมเพราะว่าเกิดมีปัญหาหรือมันพังขึ้นมาเนี่ยเราก็ทิ้งแล้วก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ได้เลยง่ายเข้าใจก็ลองส่งมาถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมสักดูแล้วก็จะมาลงให้ดูกันอีกทีนึง
ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังวตะมาทังปกาเสนโต อันตัวกูคือมังกรายโย นั่งยองโยแล้วลงเข็มมนเพียงจึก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 
ไอ้ยา อาจารย์ครับ
หืม
ผมว่าเอาแค่หัวเรียวดีกว่าครับอาจารย์
อ้าวก็ตะกี้นี้ลือบอกเจ็ดหัวไม่ใช่เหรอ
คือผมเพิ่งคิดไล่ว่าหัวเรียวปะเปียวว่องไวไม่เกะกะมึงเจ็กหัวเวลาจะกินก็ไม่ต้องแย่งกันกินด้วย หัวเรียวดีกว่าครับ
หัวเดียวเหรอ
ครับ
อ่ะหัวเดียวก็หัวเดียว นะโมนะมัวผีกลัวไม่กล้าสะโจนาคาหนังเหนียวเข้มข้น ฝ่าดงแข้งคน20 คน ไม่ยับไม่ยนแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงจึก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  ยาจ้าแจมหัวแหลมเหมือนลิงถึงคราวต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึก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 